สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ คลิปนี้นะครับ ต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ที่โอ๊ตกำลัง มองหานะครับ แล้วก็กำลังเตรียมสถานที่นะครับ เอาองค์ปู่พญานาคนะครับ ที่เคยมีอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังทาสีอยู่นะครับ โอ๊ตก็จะตามนิมิตตามความฝันเลยนะครับ เพราะว่าโอ๊ต ฝันเห็นพญานาคองค์สีขาวบนท้องฟ้านะครับ ก็เลยจากเดิมนะครับที่เป็นสีสันสีเขียวสีแดงสีทองนะครับ โอ๊ตก็จะพ่นสีใหม่นะครับ วันนั้นนะครับโอ๊ตทำการทาสีซึ่งสีมันแห้งนะครับ มันก็เลยเกลอะแล้วก็ไม่สวยงามนะครับ วันนี้โอ๊ตก็จะพ่นสีทับนะครับ เพราะว่าวันนี้แดดแรงดีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาประมาณบ่าย 2 โมงแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวโอ๊ตจะพ่นสีนะครับ แล้วก็ตากให้มันแห้ง แล้วก็โอ๊ตจะ เอาองค์นะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะ แล้วก็จะมีดอกบัวอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งดอกบัวก็สวยมากนะครับ ใบสวยเลย ดอกบัวนี้นะครับ ให้ดอกเป็นสีชมพูนะครับ บานแล้วก็ ออกได้ทั้งปีนะครับ มีใบใหม่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ถือว่า กอนี้นะครับ เป็นกอที่สวยที่สุดในร้านนะครับ เพราะว่าเจ้าของร้านเลือกให้นะครับ แล้วก็โอก็จะเลี้ยงปลาด้วยนะครับ กันว่าจะมี ยุงมาไข่นะครับ ก็เดี๋ยวไปพ่นสีกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่ง ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ดูสิครับ มีบินอยู่เต็มหมดเลยนะครับ เห็นแมวลอดจากช่องนี้ไปนอนอยู่ข้างในด้วยนะครับ โอ๊ตไม่เคยเข้าไปข้างในนะครับ ก็เมื่อก่อนเป็นร้านขายจีนเต้าเฟอร์นะครับ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวจีนนะครับ ที่ทำจากเส้นทำจาก ตัวน้ำนะครับทำจาก เมล็ดนะครับ เม็ดของ ตัว ถั่วนะครับ ถั่วลันเตานะครับ ตากแห้งแล้วก็ เป็นอาหารของชาวจีนนะครับ แล้วก็คนไทยใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนบริเวณด้านข้างนี้นะครับ ก็เพื่อนบ้านนี้ก็อยู่ กรุงเทพนะครับ นานๆจะมาทีนึงนะครับ เป็นทุบทะลุนะครับ 2 คูหาติดกันเลยนะครับ ส่วนตัวโอ๊ตเองนะครับ วันนี้นะครับก็จะทำการพ่นสีตรงนี้นะครับ 2 อย่างนะครับ องค์ปู่นะครับ ก็อยากจะให้สีองค์ปู่เรียบกว่านี้นะครับ จริงๆถ้ามองแบบนี้ก็เป็นศิลปะดีนะครับ แต่ว่าโอ๊ตก็อยากจะทำให้ท่านนะครับ ตรงที่ขาดช่วงไปนะครับ ที่เป็น แบบนี้นะครับมันยังสีมันยังไม่เต็มนะคะเพราะว่า แปรงนะครับมันเข้าไม่ถึงนะครับเพราะว่าแปรงมันใหญ่ นะคะแล้วก็ขนแปรงมันไม่ละเอียดพอนะครับโอ้ก็เลยโอเคงั้นก็ทับด้วยวิธีการพ่นนะครับก็เดี๋ยว <coughs> จะทำการพ่นนะครับแล้วก็ตากไว้ให้แห้งอยู่ตรง บริเวณฝั่งนู้นนะคะเพราะว่า น่าจะยังมีแดดอยู่นะครับถ้าสมมติว่าแดดไม่ถึงนะครับโอก็จะไปตากที่ระเบียงชั้น2นะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับโอ๊ตก็ซื้อสีพ่นมา 4กระป๋องนะครับก็เป็นสีขาวนะครับซึ่งก็ นะครับไม่แพงเท่าไหร่นักนะครับกระป๋องหนึ่งก็ไม่ถึง100นะครับก็แล้วแต่ร้านว่าจะขายเท่าไหร่นะครับบางร้านก็ถูกแพงนะครับบวกลบประมาณ10 บาทนะครับ แล้วก็โอจะทำการพ่นแล้วรวมถึงสตูหรือว่า ชั้นวางนั้นด้วยนะครับโอ๊ตก็จะทำการพ่นสีเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะน่าจะพอนะครับ เดี๋ยวทดสอบก่อนว้าว อ้าวมันต้องแบบ มันต้องใช้มีดคัตเตอร์ตัดก่อน โอเคครับโอ๊ตจะทำการพ่นเลยนะครับ อาจจะต้อง เอามานำท่านลงพื้นนิดนึงสาธุสุมาตัวนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปื้อนนะครับ โอ้โห ก็เป็นศิลปะนิดนึง โอ้โหเป็นศิลปะเลย ที่ บ้านจำปาดงนะครับในลานองค์ปู่นะครับก็จะเป็นสีทองนะครับ เดี๋ยวถ้าโอ๊ตเบื่อสีขาวอาจจะพ่นสีทองทับก็ได้นะครับ หนึ่งกระป๋องไม่พอ จะหมดแล้วเนี่ย โหเปลืองเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อันนี้ก็ติดง่ายเหมือนกัน อันไม้จะติดง่ายกว่า ไม้ติดง่าย โอเค กระป๋องเดียวก็น่าจะพอ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีวันอาทิตย์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็องค์ปู่นะครับ พญานาคก็เป็นสีขาวนะครับทางองค์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็นำไปตากแดดให้แห้งนะครับ และส่วนตัวไม้โต๊ะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ หรือว่าทิ้งไว้ก่อนนะครับ ไม่ทำเป็นคลิปก็ได้ครับ ก็เพราะว่า เป็นงาน DIY ง่ายๆนะครับ แค่พ่นสีนะครับ ก็ให้ PPFC มาติดตามตอนโอนไลฟ์สดนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับตั้งนะครับ ตอนไลฟ์สดนะครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับ ก็ให้ PPFC นะครับ ได้มาติดตามชมว่าโอ๊ตจะแต่งนะครับ คริสต์มาสอย่างไรนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ